คือซื่อดอก
ไม่เจ็บเลย
อย่าทิ้งนะ
โอ้ทำไมคุณแสดงเก่งจังครับ
อ้าวมาอ้อมอย่างวันนี้
เต้ไปบอกยังพ่อขาดมากวนสร้อยหน่อยไป
ไว้ซ้ำเอาอย่างลูกไปซื้อ เฮ็ด มันลายแล้วบางหนึ่ง เห็นได้จะทิ้งอย่าทิ้ง
โรบิสร้างเจ้าน่ะ ก็ไปบอกมา เดี๋ยวนี้มาสิ
ก้ม
เจ้ากูเสียว่าดัง
เป็นยังจะกระจี้วะ
เล่นไปตาม
ทิ้งเด้อ
แผลน้ำหนองครับ
มันจะได้หก ไปอีกหกไปหามาให้ค่อย ได้เศร้า ไปหามา
อย่าหดคอไหม ก้มลงมาเลย
ไปการนี่เก่าเดี๋ยวนี้แล้วบอกพ่อไปหามา
เออโกนยากโคตรไว้นะ อ่ะก้มผมบอกเอาเดี๋ยว เอาเอ๊ะ เนี่ยอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
สิบสี่ ดอนดูเท่าไหร่ดอนดูมาสอง
นี่ยังเจ็บบ่นี่
มันบอกดอนดูสองดอนดูคำ
บ่เจ็บนะ
อย่าดิ้นเอิร์ด
หนึ่งก็เป็นสามเป็นสิบเจ็ด
เจ็บอยู่บ่
เจ็บแผล
น้ำมามาเนี่ย
อย่าทิ้งเด้อ
กวนแล้วเหรอครับ เอากันนับใส่กันกับสิบเจ็ด สิบเจ็ดครับ ก็เลยอีกสาม
อุ้ยเลือดไป อุ้ยเดี๋ยวนี้ก็ปะ
เอาถ้วยมาใส่
อย่าติ้งอย่าติ้ง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
แม่นบ่ยังบ่ล่ะ
เออพอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ถึงบ้านดิ
เสีย
ไม่ได้มีเพ
เออ
อุ้ยเลือดเต็มเลย
เขาเคยโกนเองเว้ยเขาเจ้าบ่มีคนขอย่าน
ไม่จะได้จอดของเสร็จอ่ะ
น่าเลือดปดาวะ
อ่าเราไปสร้างเลยจ้ะ
ที่ค่ะ
เดี๋ยวอย่าทิ้งอย่าทิ้งเด้อ
หลับตาเลยหลับตาเลย
โอ้หลานชายวะนี่บ่ เนี่ยเจ็บบ่นี่เจ็บบ่เจ็บบ่ เจ็บบ่
พี่คุณคิดได้ไง
ตรงนี้เนาะแน่นอนบ้าน
แบบนี้แหละครับเท่ดี
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ครับเอาเป็นซาไก่เลยครับ
มันใกล้กันหมดว่า ยังอกเป็นยัง
เอ้ยยังไม่
ตามแขนกันเลย
ยังไม่
สิบแปด
ไปไปไปลุง
นี่เขาโกนแล้ว โกนแล้วไปสี่คน แล้วเขาสิกลับบ้านเขาอยู่ไหน
อืม
เอารับผิดชอบอยู่บ่น้อยๆนี่ก็จะเอาบวชนี่
เงินหลายเด้อ
นี่ ท่านพระครูรับผิดชอบอยู่บ่นี่น้อยๆ
บ่บ่บ่น้อยหลายก็ได้
เลี้ยงคุกอยู่บ่นี่
เขียนเป็น
แล้ว
เขาให้เฮ็ดแนวนี้เขาให้เอกสารยาก
เออนี่แม่ขาวเลย สีจารินีเลย
เลยขน่อย
ได้ได้มีกวนอย่างบ้าง
เอาเจ็บ
อันนี้กัน
ล้างล้างสอง ยาขยับ
ไอ้เขียวเราคนบริเก็บ
และ
เราคุดคอไว้
ศีลจาริ
เลือดเลยบัดเลือดออกแล้ว
ศีลจารินี
เจ็บตาเจ็บตาหรือเจ็บหัว
รับตาไปเลยมันจะ
นี่นี่เจ็บป่ะเจ็บป่ะ เจ็บเนาะ ไม่เจ็บป่ะ
อืม นำไปพูดครับ น้ำน้ำพี่ มาพี่เนี่ย
เนี่ยของเราเนี่ย
คนบัวหลายบ่
โอ้ยไปเป็นโคนนั่นบ้าง
<laughs>
ไปเป็นคนเก่าบ่งอนหรือใหม่
บ่เขาอะนะครับ บ่เข้าแล้วครับ เปลี่ยนใบไหม
คนภูเขาบอก
เปียกเลย
จักแล้วมันก็ว่าโกนเอามันเอา มันตั้งบ่ได้
อันนี้หัวแห้งนะ
อาจารย์เจ็บ
มีโกน ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ
อุ้ย ตอนหลวงพี่บวชนี่ เต็มหัวเลยเหลือแต่ เนียนโกนให้เนาะ
ก็บ่เข้าอ่ะ
อืมเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ เมื่อไหร่บ่
ที่ใส่บ่นั่นบ่นั่นนะนี่
อืม
คนหดไว้ยัง หนังเจ็บบ่ น้อย
นั่นแหละ
หลาย
ที่แล้ว พี่คนช้าง
เจ็บบ่ เจ็บบ่ขอโทษ
คนข้าง
มีคนบอกเข้า ทรงกุมารทรงกุมาร
เจ็บตาเจ็บบ่
ทรงกุมารทรงกุมาร
คือตัวนี่
เอาจะมาเราคนทุกทางเลยครับ ลงไว้ลงไว้
ไม่อยากเจ็บ อดเอาแป๊บนึงอดเอา
เป็นแบบนั้น
อันอันนี้มันต้องใส่แห้ง
จะไม่ห่วง
นี่ไง
นี่ไง
คุณหดไว้นะ หนังมันย่นมันเลยเป็นอันนี้ มันเลยเป็น
เจ็บบ่หดไปเรื่อยบ่
ออกไว้
เจ็บบ่
น้ำเล็กอยู่ในเตียงนะเตียงไอ้บนซักผ้า
น้อยเองเนาะ เจ็บอยู่เนาะบ่ปานใด
ยัน
นั่นไงที่ไหน เออ มาจ้างบวชนี่
อันห้องอันเสื้อผมกุมาร เหลือไว้จุดเดียว
อยู่ดีๆ ไม่ต้องเก่ง
ถ้าหนูนิ่งๆมันก็จะไม่เจ็บ
เออ
ถ้าหนูไม่นิ่งมันก็จะยิ่งเจ็บ
ธรรมดา
คนเขา จะทำบอกครับจะเราเปลี่ยนเลย อะไรอะไร
จะเสร็จแล้วพี่นายเจ็บนิดเดียวลูก
ย้ำออกจังไหมย้ำออกจังไหม
ถ่ายรูปก่อนไหม ตรงนี้
เครื่องกุมารทอง
อะไร ครับ
อีกจุดเดียวลูกจะหดคอ
อย่าหดคอธรรมดาลูก
กลางหัวลูกจะเสร็จแล้วจุดเดียวเอง
ทำตัวธรรมดาไม่ต้องเก่ง
อีกจุดเดียวเสร็จแล้ว
เออเท่แล้ว เอาอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันนี่มา
เออเสร็จแล้วลูก